ตายแล้วพี่เหยียบไปเนี่ยผมหมดแล้ว ต้อง เอาพี่ไป
เอาแตงโมร้อนๆมาแล้ว
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้เหรอ เห็นถอดตัวแล้ว
โอ้โห
ไปด้วยดิ
เอาเลย
เออพี่ปูไปด้วยดิเออ
มีดไม่พอจ้ะพี่ไปเปลี่ยนมีดที่ใหญ่กว่านี้
เป็นบรรยากาศพี่ปู
เอามีดมาจากไหน เอายาวกว่านี้ มันผ่าทำไมไม่ผ่าน
มีเด็กไปด้วยเปล่า
เออสั้นไม่ได้
ฮะ
บ้ามันไปกับแฟนเราจะไปทำไม
พี่ชอบเอามีดที่มันยาวกว่าแตงโมอ่ะ
โอ้ย
อันนี้ได้ แต่ว่ามันยังไม่สวยแค่นั้นเอง
ลองหมุนเดินหมุนดีสวีทวิว
พี่ไปเอามีดที่ยาวกว่านี้
เดี๋ยวเขามีต่อเราจะไปกับเขาของเขาไง
แล้วแต่มันไม่สวยพี่หั่นไปเลย หั่นไปดิ
เออหมุนวี
แรงไม่มีเลยว่ะ มือยังสั่นเลยโอ้ย
เอายาวมาก็
แกไม่เคยไม่ค่อยได้เข้าครัวมั้งเนี่ย
วันไหน บึงตะโก้ วันไหนพูดมาเลยเดี๋ยวจะได้เขียนไปในนั้น
พร้อมดูพร้อมดูเด็กๆชอบเด็กๆเยอะ ชอบไปดู
ธรรมดาไม่ไป
เออธรรมดาก็ได้คนไม่มี
เออวันเสาร์ที่คนเยอะ เออธรรมดาเราก็
ถูกต้องแล้วพี่
เคเบิลสกีไปไหมไปเล่นที่มัน
วันพฤหัสวันพฤหัส
พฤหัสได้
วันพฤหัสวันพฤหัส
อันนี้เข้าไปเลย เออ จับแน่นๆดิจับจะให้
ไม่เอามือนะพี่ไม่เอามือ
พี่ปูพี่ปู อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้ก็ได้
มีแรงนะกด
ใช่ไง
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
ลงไปเออ
พฤหัสหน้าไม่ใช่พฤหัสนี้ พฤหัสหน้า
โอ้ย
ไม่ใช่ตรงนี้บึงตะโก้ไปเล่นเคเบิลสกีให้พี่โอ๊ตไป
พี่ทำไมซื้อมาลูกเล็กขนาดนี้มีเทียบจะเป็น10
พี่โอ๊ต
ทดลองซ้ายทดลองอ่ะ
พี่โอ๊ต เตรียมบิกินี่ไปด้วยนะต้องไปโดดน้ำนะบิกินี่นะ โดดน้ำจริง
บิกินี่เลยนะ
เอาเลยหั่นเลยพี่ หั่นตรงไปก่อนเลยแล้วก็เป็น
ทิ้งมาดีไป
แต่ห้ามหั่นนิ้วนะ ค่อยๆค่อยๆใจเย็น
ไปสามอ่ะ ไปสามถึง6 โมง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใกล้บ้านเธอเลย เธอไปช้าหน่อยก็รอได้
ได้ละสองที
แวบออกมาก็ได้แวบออกมา
ได้ละสองที
พฤหัสหน้า
ไม่ต้องไกลมากพี่
เปลี่ยนกีฬาเล่นบ้างเลยนะเบื่อ เล่นอย่างอื่นให้มันคึกคักบ้าง
เออ11โอเค
พี่ปูลงในไลน์เลย ไปหมดแล้วพี่บีก็ไปไปนั่งดู
ไม่เล่นสกีเหรอ
ไม่เห็นว่าจะเป็นอยู่ในน้ำ
แล้วแก่ๆเล่นได้
เล่นได้พี่ นั่งเล่น
พอ หันกันเหมือนกันดิ ผมหันให้แล้ว
ไปด้วยนะ
ผมหันให้แล้ว
นั่งดูเล่น
หันให้แล้วตอนเนี้ยตรงนี้มันยังไม่ได้แล้ว
วัดหลวงพ่อโต
ผมหมุนไปแล้วไง ตอนที่พี่พูดแต่ผมหัน
นั่งเล่นๆไป
ตรงเลยนะให้มันตรงๆ
ระวังมือพี่
เอาให้รอดพอ
พี่ระวังมือนะ
ก็หันไปดิหันเหมือนเดิม
ตรงกลาง
กลางกลาง
ไม่ยากหรอกพี่โอตาเอียง พี่โอตาเอียง เอียงซ้ายเอียงขวา
น่าจะ ลองเดี๋ยว
โอ้ยเหนื่อย
มาแล้วนะ ใส่ได้ดีแล้ว
วางไว้นี่เลย ไม่หวังว่ะ
เข้าเนื้อ ถ้าผมหั่นขนาดมะนาว
พอจบละตอนนี้อีกลูกหนึ่ง เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไม่พี่ทำไปเถอะฝึกใหม่นะใจเย็นๆพี่มือพี่สั่น พี่มีผู้ชาย
ปืนคำรามใหญ่เลย แฉะไปหมดเลย
เย็นๆไม่ต้อง
4 เซตแล้วเนี่ย
ค่อยๆทำใจเย็นๆไม่ต้องตรงๆสองล็อก จริงเหรอ
เล่นอีกไหม
ทำไมอย่างเงี้ย
อะไรกันผมว่าไม่หมดแรง
อะไรเอาพี่เนี่ยเอียงซ้ายหมดเลย พี่
ไม่โหดเลยอ่ะ
เปล่าแค่เอียงหมดเลยทำไมอะ
เล็กโจแช่เป็นเย็นเลย
เพิ่งมาแช่เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ควรจะจุ่มน้ำ
พี่โอ๊ต
แล้ว
เดี๋ยวพี่โอ๊ตนิ้ว
เป็นไงเกมสองเท่าไหร่
พี่โอ๊ตไม่เอา ไม่พี่โอ๊ตทำนี้ดิ
พี่ลีนยังไม่เหนื่อยเลยเดี๋ยวรอเล่น
เฮ้ยอะไร
นำร่องไปก่อนพี่
พี่ลีนมากินแตงโมก่อนเร็ว
แหมต้องให้
เขาฝึกหั่นแตงโมกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเขาประทับใจเดี๋ยวเขาประทับใจปืนอีกนะ
หลองเปล่าเนี่ยหลองเปล่าเนี่ย หลองเปล่า หลองเปล่า โอ้ย
เดี๋ยวนะลืมอีกแล้วอ่ะ
เอาเถอะได้แล้วแค่นี้แหละ
ปากกลาง
เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่
พี่โอ๊ตหัดหัดแล้วระวังมือระวังมือ
จิ้มแล้วก็ไอ้นี่ไปก่อนให้มันมีรอย
นิ้วไม่ให้ไรเดี๋ยวนิ้วขาด
ก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
ให้มันมีรอย
ไม่เอาแล้วโอ้ยเสียวมือว่ะ
เดี๋ยวมือพี่โอ๊ต
อุ้ย แล้วก็
เดี๋ยวต้องกลาย
ลงแรงอย่าให้มันลื่นลงแรงไปก่อน
พี่วีทำไม
พอพี่
ไม่เสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไอ้พี่
เดี๋ยวก็มีฉายาใหม่โอ๊ต
เสร็จแล้วเหรอ
อีกทีนึงขออีกหนึ่งบ้างขออีกหนึ่งบ้าง
เอ้ยอีกทีไม่เอาแล้วอีกทีไม่เอาแล้วเดี๋ยวโดนมือ
พี่เอามือช่วย
เออไม่เอา
เดี๋ยวโดนมือ
ดิดันเข้าไปหน่อย
พอแล้วมันเล็กแล้วมันเล็กแล้ว
พี่เอามือดัน
พอแล้ว
ลูกมันนิดเดียว
ตรงนี้หน่อยดัน
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
ตรงนี้หน่อย
พี่
ชึบเข้า
ตรงนี้ตรงนี้
นิ้ว
ตรงนี้อ่ะ
โอ๊ต
อีกบ้างหนึ่ง
จะไปทำให้นายมาหาหน่อย
ดูดิทำไมมันเอียงนี้ตลอดเลยวะ
เห็นไหมมันแตกหมดแล้วพี่วีทำไหม
ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อายุคนอายุคน
เอาเหรอ
สายตา
อย่ามือสั่นมือสั่น
ได้
แต่ตาเอียง
มือสั่น
ไม่งั้นเขาไม่ว่าเหรอ
เอาเหอะก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าจินตลาเขาให้มาจินตลา
สามารถกินได้ ตอนที่แล้วทำว่า
อ๋อโอ้ไปซื้อ ตรงหน้าปอโล พอได้มีกิน
ว่า
ข้าว
รุนแรงเกินไป
ลิ้นไม่บ่นสักคำเลยเขาผ่า
ลินน่ารักอ่ะ ลินก็ถามบ้านก็คือ ลินนี่ถ้าพี่เป็น LGBT แล้วจะหลงรักลิน
ก็เป็นสิ
อะไรอ่ะ
เขาผู้หญิงนะจ๊ะ
เข้าใจคำว่า LGBT ไหม LGBT อ่ะ
แล้วลินมันนั้นไปเจอจ้าตกใจอ่ะบอกไว้ผมสยาย
ใครจ้าไหนจ้าเราเหรอใคร
เออเนี่ย
ลินน่ะเหรอ
สยายอะไรดูผมมีอยู่แค่นี้จะสยายตรงไหนพี่
จริงเหรอ
จ้าบอกเอ้ย
นะพี่จ๊ะผมมีอยู่แค่เนี้ย
จ้าทำไม
ใช่
ไม่ยินยังไง
เขาบอกว่าลิงผมยาวถึงนี่เลยเหรอ
ถามเขาดิถามเขาดิเขามัด
เหรอ
เป็นน้ำแข็งหมดยังอ่ะ
อยู่ ต้องสั่งใหม่ต้องสั่งใหม่
เลย
ผมว่าสั่งเซเว่นอ่ะ
พี่เคยสั่งเซเว่น
ใครสั่งเซเว่นเป็นอ่ะ
นัด
นัด
นึกว่าแม่มากับลูกแล้ว
คนเดียว
ออมสั่งเซเว่นเป็นป่ะไม่เป็น
พี่ทำเป็นพี่เก่ง
พี่สั่งสิส่งน้ำแข็งให้หน่อย
ที่สั่งเลยเซเว่นอยู่ข้างหน้าเนี่ย
พี่เก่งเนี่ยแต่บอกแตงโมแล้วล่ะ
เก่งอ่ะสั่งเซเว่นเป็นอ่ะ
ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะนะแต่ทำเป็นทุกอย่าง
เนี่ย
อาจจะไม่ดีพร้อมแต่ว่าทำได้หมด อาจจะไม่ดีพร้อมแต่ทำได้หมด
เป็น
ไม่หรอกเราสายเอ็นเราต้องเป็นคน
ทุกอย่าง
สายเอ็น
สั่งเออสายเอ็นเราจะสั่งเป็นไง
ทำได้หมดได้บ้างไม่ได้บ้างก็ต้องทำได้
เออ ใครหิวอะไรเงี้ยเราก็ต้องสั่งได้
อาบน้ำแล้วเว้ยร้อน
ใช่ไหม ใครจะให้ทำอะไรทำได้หมดอ่ะ
เห็นเปล่า
เดี๋ยวเดือนหน้านะต้องพาฝรั่งเที่ยวพี่อ่ะ
ไอ้
เป็นคนสวยไง
ว้าวตลอดเลยนะ
รถเอาโซดามาแพ็คนึงด้วยนะ
ตลอดเลย
ให้เก็บเงินตรงนี้ให้เก็บเงินปลายทาง
ด้วย
หมอ แตงโม
ให้คนโต
หมอไม่ทานแน่เลยแตงโม
แก้มเบียร์อร่อยอ่ะพี่คิดแก้มเบียร์ได้
ลองแก้มเหล้าเนี่ย
เฮ้ยพี่คิดกดสามเหรอ
เห็นไหมพี่ชุนวิ่งพิ้วเลยเป็นไงพี่ชุน
เป็นไงล่ะ
เออได้แก้วหนึ่งวิ่งพิ้วเลยอ่ะ พี่ชุนตีดีเว้ย ตัดแต่แก้ว เออพิ้วเลย พิ้ว
หมอ แตงโมเชิญ มาเลยครับ
เอาอะไรอีก
โซดา
หมอช่วงล่างอ่ะพี่เมย์พี่โม
อุ้ยพี่จ้าจะเปลี่ยนเขาเปล่า
โซดา
จ้าบอกเลยยกเครื่องช่วงล่าง
ยกเครื่องหมดเลยโซดาสิงขวดเล็ก
เอาโซดาแพ็คหนึ่งอะไรก็ได้
หมอว่างมานะครับ
ได้กด
เฮ้ยกินแล้วแก้วของแก้วไหม
พี่จ้าหมอเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเลย
พี่ แข็งสองโซดาหนึ่ง
เนี่ยเอาไหนเอามันขาด 26 บาท ขาด26 บาท ใครจะเอาขาด
ขนมไงขนม เอา ฮานามิมาก็ได้ เออเขาเกี๊ยวมโนรากันเขาเกี๊ยวมโนราดีกว่าเขาเกี๊ยวมโนราอร่อย เขาเกี๊ยวมโนรา
โยนไข่ต้มเหรอ
เขาเกี๊ยวมโนรา
มายกช่วงล่างมาบอกหมอ
หมออยู่โรงพยาบาลรัฐ
ได้รู้จักอย่างนี้
อยู่ใกล้อยู่ใกล้นี่ไง เฮ้ยติดตองอยู่นู่นใช่ไอ้นี่แม่คนนี้
แต่เขาบอกเขาอยู่
มโนรา
เขาไปได้ทั่วพวกนี้ก็เหมือนหมอข้างขอนี่ รับผ่า รับจ้างไปได้หมด
แสดงว่าไม่มี
เนี่ยอย่างนี้เล่นนะมีผ่าโตมา
อาหาร
มาคุยอย่างเดียวรักที่มีนะ
No no ไม่มีใครแล้วหลังชุนไม่มีใครแล้ว
ทีวีบอกออก เรา
หลัง
กินเหล้า
แต่ร้านนี้มันไม่
บอกโหก่อนนี้ผมชอบเลยนะ โอ้ยอย่างนี้ มาแล้ว พี่บอกโอ้
ตาแกเยอะ ใจน้อย
นั่งเล่นดีมาก เหนียวมาก
ไง
บ้าบอ เล่นเพื่อสุขภาพ
เสียเลย ลูกแข่งวันนั้นอ่ะ
แล้วน้อง
เครียดได้ในเกม
เสียมาก
ไป
เครียดได้ในเกมแต่ว่าพอจบเกมแล้วมันก็ต้องจบ
เขาเคี่ยวอ่ะ
บอกว่า
เครียดเครียดว่าตัวเองบัตร
พี่บุตรจะ
คือเครียดในเกมมันเป็นไปได้หมดเลย
เคี่ยวกว่า
เกมมา
เกี่ยวมาก
เล่น
แต่คือพอมันจบ
ให้มัน
พูดพี่ดินนะ
ให้อยู่
เฮ้ยพี่ดิน
หยุดเนี่ยกายบริหาร
ไม่ได้ตายเร็วๆผมพูดนะ
ทำงาน
อ่า
เมื่อก่อนคือพี่
ตายเร็ว
พี่จะตายเร็วตอนนี้เราอาจจะ
แค่
ดึงจังหวะ ขึ้นมาใช่ไหม แล้วพี่ก็เริ่มได้แชมป์เริ่มได้เข้าชิงใช่ไหมแต่เมื่อก่อน คือ มันตายเร็ว ตกรอบเร็วกลับบ้านเร็วด้วย แต่ตอนนี้มันเข้าชิงแล้วไงได้แชมป์บ้างอะไรบ้างเพราะว่าพี่เปลี่ยน mindset ว่า ตี ยิงแม่กูก็ตีไปก่อน
พี่แกบอกโอ้โห
ใช่ต้องเปลี่ยน แล้วพี่ตีดีพี่สังเกตไหมผลงานมันดีขึ้น กว่าปีที่แล้ว ที่พี่ยิงอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เอายัง
ไม่ได้ อาจจะพี่ไปเจอพี่บุตรพี่ยิงอย่างเดียวพี่ก็เหนื่อยตายห่าดิ
เหนื่อย
โยโย่
มาได้ทุกลูกเลย
เราก็ต้อง ใจเย็นๆ พี่เล่น ใจเย็น
คอยรอจังหวะเลยนะ
แต่
ๆผลประกอบการดีขึ้นเยอะนะ ปีนี้
แต่เขาเคี้ยวๆเนาะแต่เขาคอยเนาะ
กลับไปอ่ะ
เขาก็เล่นแบบ
ใช่ไปแข่งเสื้อเป็นไงวะ
อย่าง
ไปแข่งเสื้อ
อ๋อ
โดนเตารีดหรือหมดหรืออะไร
นี่ไงตัวเนี้ย มันติดไง
โดนเตารีดหรืออะไร
ไอ้ ตัวยางไง
มันย่นอยู่อย่างนั้น
ตัวยาง
ไม่
ฝั่งมันก็เป็น
แต่ไอ้พวกเสื้อผ้าอย่างนี้
สกรีน รอยสกรีนนี่ไง
ซักแล้ว
พี่เคยซื้ออย่างเงี้ยมามันติดสกรีน
ไม่
ไม่รีดไม่รีด
เลยอ่ะ
ไม่รีด
รีดไม่ได้เลย
ไม่ได้รีด
ไม่ได้รีดนะ ไม่รีดอยู่แล้ว
โอ้พี่ซื้ออย่างเงี้ยแล้วตัวแชมเปี้ยน
เปล่า ของ พี่ของปลอมเปล่าของปลอมเปล่ามันถึงหลุดอ่ะ
ลด70%
โอ้
แนะนำเลยตอนนี้เสื้อ
ฝั่งนู้นไง ฝั่งนู้นเปิดที่หลัง
ประมาณตัว ประมาณพัน
เอาดิ
ไม่ลด70%
นัดเปลี่ยนบอลแล้วจ้ะ
ที่ไปซื้อได้เลย
มันลดสต็อกของเก่า
เอาเลท
ไม่กว่าเพิ่งเปิด
เหมือนกันพวกรองเท้า
ประมาณตัวไม่เกิน
รองเท้าเหมือนกัน ถ้าเก็บไว้เจอของปียางเนี่ยยางรองเท้ามันจะสึก
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าของถูกเลย
เดี๋ยวนะรองเท้าเนี่ยเก็บไว้เป็นปีพื้นหลุดเลยนะวิ่งมันหลุดเลยนะยาง
เก็บไว้แบบมันไม่ได้ใช้เลย
กาวมัน
ต้อง
เพราะฉะนั้น
ใช้ใช่ไหม
ของแพงให้ใช้อย่าเก็บ
มันเป็นอายุมันเองมันวันที่
สมมติเราซื้อมาอย่างครับชอบซื้อมาสวยๆไม่ใช้เก็บตั้งไว้เฉย
พื้นหลุดเลย
ปีอะแล้วพอเอามาใช้พื้นหลุดเลยไหมเสียดายพอรองเท้าสวยๆไม่ยอมใช้เว้ย
โอ้เสียดายจัง
เคยแล้ว
ไม่เงื้อเลยอ่ะ
รั่ว
เนื้อเตรียมยิง
มันไม่รั่วคือ
ปืนไม่อยากห้าเท่า
ความเหนียวหายไปแล้วมันจะอีกแบบ
feeling ไม่ดี
ทำไมไม่เงื้อ
อะไรคะคืออะไรแข่งเหรอ อ๋อ ที่จ้างกับเขายังไม่เข้าฟอร์ม
ไม่มองไม่เห็นไฟ
อ๋อไฟเข้าตา
กันพอเขาไปได้ไฟผมไม่ได้มาหน่อย
สองห้าเท่า อันนี้อ่อยว่ะ
พี่ปืนอ่อย
อ่อยให้
เห็น
ลูกออกลูกออกมารับให้
เออเห็น
เดี๋ยวไม่มีใครเล่นด้วย
หมอกลับบ้านมาเหรอ
ได้ไปแล้ว
ความอายกับนะ เล่นต้องคุณเลย เล่นแล้วผมหมอไม่น่ามา
พี่ดินก็เกินไป
ตูมตูมตูม
ลินคราวที่แล้วลินชนะกับอ้อย
แพ้ค่ะ
นี่สมมติผมไปแข่งคู่ที่นี่
ได้
แล้วอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ตอนนี้100
มันอยู่ที่ว่า
ไม่แต่พี่ว่าปืนน่าจะลงรายการพี่
100 ซีซี
มันใช้เวลาเป็นวันนะ
ไปไหม
ไม่ไปรายการพี่มณี4 ชั่วโมงจบ พี่มณีเพราะพี่เป็นผู้จัด
ไม่คือเช้าแข่งเช้าตกเที่ยง
ไม่เออใช่เพราะว่าพี่เป็นผู้จัด
เที่ยงจบเย็น
เพราะพี่เป็นผู้จัดไง
ที่
ได้ได้
เอาดิเอาดิ
ก็ดี
ไม่ลินมืออะไรอ่ะ
จบไม่แข่งเช้าเที่ยงจบเลย
เอาก็ซีซีดิ
จบมาแล้ว
100 ซีซี
แล้วปืนจะแข่งบ่ายโมงแข่งกี่โมงปืนบอกพี่ได้เลย
โอ้ยไปเช้าดึกจบ
ปืน
แชมป์ประเทศไทยไหมไปรายการชิงแชมป์ประเทศไทยไหม
ไม่ได้หรอกไม่ยอมรอ
ไม่กลัว
นี่ปืนแล้วรายการพี่มณีมีไข่เจียวด้วยไปเข้าไข่เจียวด้วย
ไปนะ
มีแกง
เออไปคู่กันเลย ไปเชียร์ได้พี่ปืนเล่นได้นะพี่ปืนตอนนี้
เดี๋ยวนะเอาเสาร์นี้เลยไหมเสาร์นี้เลยไหม
ซีซีอ่ะ
เลือกได้งั้นเลย
เพราะพี่เป็นผู้จัด
เออพี่ปืนผมไปแข่งด้วยเสาร์เนี้ยจะได้ไปดู
เดี๋ยวเลย
นัดเล่นสองรุ่นเลย
ดีกว่าได้ยังไงนี่เพิ่งเปิด
นัดเล่นนี่จะเล่น
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่ดูให้
เออไปเลยไปเลย
พี่เห็นเขาลง
แล้วปืนจะมาเกิด ปืนจะเกิด
ถ้าชนะก็เลี้ยงเลยนะบอกเลยตามไปเชียร์
อันนี้ปืนคู่พี่ลิน
ต้องไปต้องไป
ปิดบ้านแข่งชนะ
ได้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 
ต้องไปนั่นเลยทะเบียน
เดี๋ยวผมไปด้วยเราเชียร์
แจ้งเกิด
ไม่สมัคร
ไม่ใช่แจ้งเกิด
อ๋อ
เอออย่าลืมไปลงให้นะคู่กันได้เท่าไหร่คู่พี่ลินอ่ะ
ร้อย
100 ซีซี
ดูดิ
ดูเลย
ออก
โทรไปหา
ถ้าอยากลองก็ลอง
เราเป็นผู้จัด
โทรหาพี่มณีเลย
100 ซีซีตอนนี้ว่างไหมมีคนมาสั่ง
โทรหาพี่โทรหาพี่นีเลย
วันเสาร์นะวันเสาร์
เสาร์
เพราะวัน
เสาร์ผมเล่นนัดเล่นสองรุ่นผมไปอยู่แล้ว
การเล่นของรุ่นเหรอ
มิกไก่ออสไงออสมาชวนแล้วก็คู่อสุกะ
จะได้ไปเจอมือใหม่ๆนะ
พี่คู่กับพี่โดม
พี่ปืนแข่ง
เสาร์ไหม
ยิง
ลูกชายตาย
มึงอะ
บอกให้อย่างไรล่ะ
ชุนต้องยิงแล้วตกกลางคอร์ดยิงเลย
ลูกได้แต้มแล้วไง
โทรดูนะ
มานั้นน่าจะเบื่อ
ตีประมาณพี่ตุ๊กใช่ไหม
ต้องเอาเก้าอี้ผ้าใบไปนอนรอ
ไม่ถามเลย
ตอนที่ไปแข่งคราวล่าสุด
นี่เอาจริงนะพวกนั้นอ่ะเก่งกว่าเป้งอ่ะ
ร้อนด้วยนะ
ดี
แดดไม่ก็ร้อน
ทีมรวมเป็นสอง
เรารถตู้ไปนั่งในรถตู้เลย
ที่เล่นกันนะชนะนะ
ไปตีไปหาพี่บีใช่ไหม
เราจะไม่มีหน่อย
ที่ผู้นัดไง
อ๋อ
นะ ออกกับ ออกกับที่นะเดี๋ยวนะ ตี
อองมีเด็กแล้วเหรออองมีเด็กแล้วเหรอ
ยัง มีจริงเหรอ
เด็ก8 ขวบ
เอ้า
กรรม ภาระภาระ
เด็กรออยู่อ้าแม่
ฮะ แม่ทำไม
แม่เขาก็อยู่บ้านนะ
ไม่แต่ว่า
ไม่หวานไม่หวานคราวที่แล้วหวาน
เสียงดังซื้อมาทำตัวอย่าง
เขากลัวอ้วน
วันนั้นซื้อตรงนี้หน้าปโล รถสองแถว ไม่รถเข็น
พี่มณีค่ะพอดีมีเด็กใหม่ไฟแรงอยากลงแข่ง
มี90 80
มีอะไรว่างๆไหมคู่ผสมอะไร
100 ซีซี
ไม่เผื่อว่าใครลง100 ซีซี
เดี๋ยวหารายการให้
อะไรเที่ยวหน้า
หารายการ แล้วหารายการที่ช่วยสวยๆให้
หาสาวๆไว้
เขามันจะแข่งวันเสาร์
ทำไมไม่ชอบไปชิงแชมป์ประเทศไทยอ่ะ
นอกจากว่าคนแล้วไม่น้องผู้ชายคนนี้เขาไม่มีมือเลยพี่เขาไม่มี ranking ไม่เคยแข่ง แล้วเขาอยากแข่ง
ใครอ่ะใครอ่ะ
พี่ปืนไงพี่ปืนจะลงคู่พี่ลินแล้ว
ต้องรอ
เออได้
โอกาส
พี่คนก็ชอบอยู่แล้วว่าการแข่งขันอ่ะเขาชอบ เขาไม่มีสื่อ
พอดีเขาอายพี่เขาอาย
เด็กใหม่เด็กใหม่
เขาอาย เป็นคนที่อายแล้วโอ๊ตก็ชวนเขาแต่เขาอายเขาอาย
พี่
อยู่กับเป๊กอยู่กับเป๊ก เขาอายอะ
เบสเมนต์
แล้วแต่ละคนเห็นไอ้ลินน่ะมันเป็นผู้หญิงไม่ค่อยเป็นผู้หญิงไงเขาไปกับเขาไม่กล้าไปกับผู้ชาย
โอ้ยพูดอะไร
ใช่เขาไอรินมันเลยกลัวไงเขาขี้อายหล่อมากเขาขี้อาย
โอ้พี่ปืนโดนจมเละแล้ว
เดี๋ยวเขาจะดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวน้องปืนอายุเท่าไหร่คะอายุเท่าไหร่54 54แต่เหมือน44
แก่เลยว่ะ
อายุ54แต่เหมือน44พี่อันนี้มีรับรองว่ามีบัตร
แก่ไว้เฟิร์น
ปีนี้แกก็ 50 แล้ว
ประชาชน แต่หน้าอ่อนหน้าอ่อน
แหม
หน้าอ่อนใช่ไหมเป๊กใช่ไหม
ฮะ
หน้าอ่อนหน้าเด็กกว่าผมอีกอ่ะหน้าเด็กกว่าผมอ่ะ
หน้าอ่อนหน้าอ่อนหน้าเด็กกว่าเป๊กอ่ะเป๊กบอกหน้าเด็กกว่าเป๊กอ่ะเป๊กอายอ่ะพี่
เออ
เก่งนะ
ก็พี่ปีอะไร11
ไม่หนูมาตีเทนนิสกับเป๊กกับพี่กิฟต์อยู่กลุ่มแถวแถวเนี่ยแถวแถวสมุทรปราการเนี่ย
ตีบนปกติคนจะยืนนิ่งๆแล้วก็ตีกัน
ต้นปีหรือปลายปี
บ้าน ก็ตีกลุ่มเดียวกันน่ะ
แต่ไปปีเดียว
น้องโอ้ก็เลยชวนน้องเข้ามาตีบอกว่าถ้ามารายการพี่มณีอ่ะ
ฮะ ใช่
ถ้าลงเช้าก็4 ชั่วโมงจบแต่เขากลัวว่ารอทั้งวัน
กลัวเป็นทีเที่ยงคืน
เขาไม่อยู่เที่ยงคืนตีหนึ่งเขาอดนอนไม่ได้พี่
แต่ว่าเขาดูแก่เลยเรียกเขาพี่ตั้งแต่ตอนตีแบด
น้องเขายังไม่เคยพี่
ทุกคนก็เรียกพี่หมดเราก็เรียกพี่มันก็เลยติด
รายการพี่มันเอง
ดี
เรื่องนี้เขาบอกเขาแล้ว แต่ว่าเวลาลงเวลา
สามหน
แต่ไม่ได้ว่าร้อนแต่เช้ายันดึกเขาชอบแบบ
จริงเหรอ ไม่แล้ว
เฮ้ยน้ำ อันนี้คือน้ำพี่ใช่ไหม
ที่บอกว่ารายการพี่เขาจะเล่นคอร์ด
ก็คงสอนไม่เล่นอยู่ สอน
ไม่งั้นเอางี้พี่น้องเขาอายุ54
อะ
เผื่อมีใครออก
ไม่ใช่สอนฟรีคือ เขามีคอร์สเยอะเหลืออยู่เยอะไงแต่ว่าไม่เสียค่าคอร์สไง ถูกป่ะ
แข่งคนเดียวด้วยก็ได้
พี่โอ๊ตไม่ต้องหาหรอกไปไม่ไกล
เพราะว่าไปอยู่แล้ว
นัดแข่ง นัดแข่ง
เออได้ได้
ตีนะแต่7 โมง8 โมง
ไม่ใช่มันสบายกว่าไอ้นักเรียนสบายมากกว่าไม่ต้องจ่ายค่าคอร์ส
2 ชั่วโมงจบ
ใช่มันก็มีค่าสอน
เช้าหรือบ่ายบุฟเฟ่ต์พี่
แต่ไม่ต้องเสียค่าคอร์ส
เออแล้วไงอีกทีกลางคืนเข้ารอบแม่งเป็นชิง
กลางวันกลางวันกลางวัน แล้วก็แล้วแข่งวันเสาร์ว่าเป๊กไปวันเสาร์ป่ะ เป๊กไปวันเสาร์
ก็ไม่ค่อยมีคนมาหรอกจ้ะเพราะว่า
วันเสาร์ อ๋อวันอาทิตย์
มันก็ติดป้ายไว้อะห้ามบุกรุกใครจะกล้า
เขาแต่เขาเป็นกลุ่ม
นอกหน้าก็ได้
เออให้มันกินใช่ไหม
จองไว้เลย
ไว้เป็นรอบหน้ารอบอาทิตย์แล้วกันอยาก
ลงอีกประเภทหนึ่ง มันแข่งเสร็จก็ให้มันพักอีกครึ่งชั่วโมง
รอบหน้า แต่ว่าพี่ว่ามีใครไม่
เอาไปเจอ
ว่าไม่มีใครจะออก
คืออยู่ในขั้นตอนอะ
ว่าเอาน้อง
รออีกสักเดือนหนึ่งอะรอให้แบบศาลสั่งฟ้อง ให้มันคุ้มครองสโมสรก่อนนะเออเนี่ยเข้าไปได้
อ๋อถ้าวันอาทิตย์ไม่ไปเขาไปวันเสาร์เขาอยากไปกับเพื่อนไงพี่น้องเขายังไม่เคยมีประสบการณ์ไงเขาต้องมี
สักเดือนหนึ่ง
คนดูแล คนช่วยดูแล
อืมแต่มันเสียเวลาไงถ้าไก่เกลี่ยมันก็จบแล้วแต่เนี่ยมันไม่จบแล้วล่ะ
ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดมีวันเสาร์ที่บอกนะ
นะ โอ้จะบ้า
ได้ได้
3 ถึง 5 ปีนะ
ที่มีผลรักษาไห
เป็นเทสเนี่ยเทสเนี่ย
ใจจิตใจปูอะแล้วปูให้ปูลงบุฟเฟ่
100 ซีซีอ่ะ พี่ปูลงคู่นัดไปดิ
พี่ชวนปูตั้งนาน
เอ้ย 7 ปี
พี่ปูลงคู่นัดพี่ปืนลงคู่พี่วี
7 ปีกว่าจะจบ
รอบหน้านะ
เสียเวลาถ้าไกลเกลี่ยก็จบแล้ว
ไม่เป็นไร
คือเราขอพบแม่งไม่ให้พบ
เอามันๆเลย
เออ
สมน้ำหน้ามัน
ปูลงบุฟเฟ่ที่ชวนปู
อันเนี้ยแม่งโดนสาวลึกเลยอ่ะ
เออ
ได้ช่วยแน่
ไม่ยอม
เอาพื้นที่ไปขายได้ไง
ไม่ยอมมาพบ
อันเนี้ยโดนละโดน
ไม่ยอมมาพบใช่ไหม
ไม่ยอม
อืม
พอบอกขอพบตั๊กหน่อยตั๊กไม่ให้พบละ
อ๋อจะมาขอพบตัก
ไปเจอไปคุยที่ศาลไอ้ตั๊กบอกงี้ไปคุยที่ศาล
อาณาขอ
อ๋อไม่มีไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ตอนนี้ ตั๊กเป็นประธานกรรมการแล้ว
อ๋อเหรอ
ยึดอำนาจ
อ๋อ
เลือกตั้งใหม่
อ๋อ แล้วเขามีบ้านสองหลัง
เฉพาะกิจไง
ส่งดิ
นี่เนาะ
ใช่ใช่ออฟฟิศ
ส่ง 3 ทุ่มอยู่แล้ว
จะสั่งหรือยังเนี่ย
สั่งแล้วก็มา
นิดเดียว
อยู่นี่กะ ขอดูผู้หญิงชัดๆหน่อย
เกมเป็นไงพี่วี
ดูดีมันดี
คู่นี้มัน
เฮ้ย บ้าไม่มีแล้ว ไม่มียัวแล้วไม่มีใคร ใช่มันต้องพยายามจากกระโดดก็ได้อะไรก็ได้แต่ไม่มีใครละ
หนึ่งเหรอ
โอ้ไม่มีใครแล้วจริงๆ
เฮียบอกชอบ
กระโดดเลยกระโดดแล้วก็
ลองดู
ชอบยังไงวะ
ได้อยู่พี่ชุนถ้ากระโดดถึงอยู่
ถึงอยู่ค่ะเพราะเขาไม่ได้โด่ง
กระโดด
เขาเลือกมือตี
หมอหนึ่งคนไหน
ถ้าเธอจะให้เขาลงไปนี่
วันนั้นเขาอยู่ขวาไง
ไม่ใช่เมื่อกี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ หมอที่ตอนที่เอกไปเรียนแล้วมาไปแล้วก็นั่งอยู่ตรง คอร์ดฝั่งนู้นอ่ะ
ผมไปเจอเขาที่ทีซีวันเสาร์เริ่มมาตี
เออแล้วล่าสุดเป็นไง ไม่ได้แชมป์
เขา
ประกาศเชือกกับแชมป์อ่ะโอ้โหหนักคู่นะ
อ่ะ ไม่แต่พวก
ใครอะแชมป์กับใคร
ที่ราชบุรี
ไม่
เขาซ้อมคู่กันมาเลย
ที่เขาชอบนั่งอยู่คอร์ดสอง
อ๋อ
เหนียวมาก
ผมไปเอออ้าวมาได้ไงวะไปเจอทีซี
ดี
พระวางดี
ไม่พูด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 
เออ
บ่นเรื่องแหละ
ดูต่อไป
เออ
โยนไม่ดีเขาก็ตกแต่เรา เอาโยนแบบไม่ข้าม
แล้วไม่ลูกออก
มันเหมือนไม่ข้ามหัว
พี่วีไปถามบอกออกเขาบอกแล้วคุณคิดว่าผมจะตี
เขาแปลก
อืม
เขาแปลก
ประสานกันได้ดีกว่า
คะ อืม
เขาเล่นคู่กันได้ดีกว่าเรา
ดีกว่า
เงียบเงียบ
แต่ฝีมืออาจจะไม่เหนือกว่าเรา
ใช่เพราะเขาแบบซ้อมด้วยกัน
แล้วไปทีซีก็ไม่พูด
ซ้อมด้วยกันบ่อย
นั่นเลยเจอกันไม่พูด
รู้ทางแบบรู้ใจกัน
ไม่คุย
เขาเป็นพวก
แล้วเขาได้แชมป์เลย
แต่แชมป์เลยขนาดเป็นตะคริวนั่นน่ะ
โอ้โห
หมอ
น่าเจ็บใจ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
หมออะไรนะหมอไม่ได้หมอผ่าตัดไม่ได้หมออะไรหมอหน้าหมออะไรอย่างเงี้ยหมอ
เออ
ไม่เขาอยู่โรงพยาบาลสุขุมวิทเออหมอกระดูกอยู่โรงพยาบาลสุขุมวิท ใช่อยู่โรงพยาบาลสุขุมวิท อ้าว
เฮ้ยเหงือก่อน
หนึ่งลูกสุดท้ายเมียสวย หมอจะชี้ป่ะ
ดี
ทำไมอะทำไมอะ ทำไมพี่เข้าใจ ตอนนี้ก็ยังสวยแต่พี่แค่มองเขาทุกวันจนพี่รู้สึก
คนเป็นหมอเนี่ยทุกคนน่ะ
อ่ะแล้วพี่ไม่ถามเขาว่าพี่หล่อไหมเขาก็ต้องบอกว่าพี่เริ่มแหละ
เอา
เรียนมันเยอะ อีโก้
ไปจีบยังไง
นัดเวลาหลบอะหลบไปทางแบ็คแฮนด์เขาจะได้เปรียบ
เป็นเพื่อนกันเป็น
แต่เจอหมอผมเนี่ย
อ๋อเอาเพื่อนบ้านกันเองเนี่ยนะไม่เอาไกลเลย
ตีกันมันแฮะ
อืมดูดี
กินกันทุกอาทิตย์ หมออยู่ไทยนครินทร์
ออกไกลแล้วทำไมต้องไปจีบ
โอ้โหโคตรมันเลย
มาเลยเนี่ย
แต่เรียบร้อยนะ
เล่นกันมาเลย นานมากเลย
แต่เขาเรียบร้อยนะเขาพูดแต่เขาทะลึ่งคุยมุกเยอะ
อืม นาน ก็คือไม่มีใครยิงแบบปั้งปั้งปั้งไงคือแบบ
ก็เป็นอย่างนี้แหละพี่ไปแข่งก็อย่างนี้แหละพี่
อืม
ชั่วโมงหนึ่งอะพี่ผู้หญิงคู่
โอ้โห
โอ้
เล่นชั่วโมง15 นาที
ตายละ
เป็นชั่วโมง
พี่
หมด
ชั่วโมงกว่าๆด้วย
จริง
โอ้โหเสียเวลาโอ้โห
ชั่วโมง15 นาทีก็มันเลทเพราะผู้หญิงคู่นะพี่ลินเนาะ
เออ เนี่ย เออโอ้ยตาย
ใช่
เนี่ยโยนกันอย่างเงี้ย
แล้ว โอ้ยตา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 ย หยอดที่ทำไมไม่หยอดลูก หยอดดิ จบ เออ
อ่ะพี่ลินลง
ลินรออยู่นะ
พี่ลินรออยู่พี่ม้อยยืนเลย
ยืนเลยยืนเลย